เต้ มงคลกิตติ์ จับโป๊ะกำนันนกสังเกตเห็นความผิดปกติบนใบหน้าได้เต็มๆ เต้ มงคลกิตติ์ทนไม่ไหวหลังจับโป๊ะกำนันนกสังเกตเห็นความผิดปกติที่ใบหน้าเต็มๆ เตรียมจ่อร้องรมว.ยุติธรรม จากกรณีพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามได้ควบคุมตัวนายประวีณ จันทร์คล้าย หรือกำนันนก ผู้ต้องหาในคดีใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นมาสอบปากคำ หลังโอนสำนวนคดีมาที่กองปราบปรามเหตุที่ลูกน้องคนสนิท นายธนัญชัย มั่นมาก หรือหน่องท่าผา ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ สวสทร1กก2บกทรเสียชีวิต ต่อมามีรายงานว่าหลังจากถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โดยตลอดหลายวันที่ผ่านมาตั้งแต่นำตัวมาฝากขัง กำนันนกอยู่ในสภาพปกติ สามารถรับประทานอาหารพักผ่อนดูโทรทัศน์ และใช้ชีวิตปรับตัวในเรือนจำได้ ล่าสุดทางด้านเฟซบุ๊กมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าวันจันทร์จะยื่นหนังสือถึงรมว.ยุติธรรม ประชาชนฝากถามมาเยอะ ให้ผมช่วยตรวจสอบลายนิ้วมือ 10 นิ้ว ว่ากำนันนกที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าสารวัตรแบงค์กับกำนันนกที่อยู่ที่เรือนจำคนเดียวกันหรือไม่ สังเกตแววตาคิ้วริมฝีปาก ใบหูปลายจมูก รักยิ้ม